สวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีกุมกันนะคะในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคมพุทธศักราช 2565 นะคะก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของชีวิตเนี่ยนะคะในการยกย้ายของดาวพระราหูในวันที่ 30 มีนาคม 2565 และก็ดาวพระพฤหัสบดีในวันที่ 8 เมษายน 2565 เนี่ย 2 เดือนนี้นะเป็นการเริ่มจะเปลี่ยนแปลงแต่ก็โชคดีแล้วนะการที่ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยกุมลัคนานะคะดาวพระอาทิตย์ก็มากุมด้วยนะคะแม้มีโอกาสพบคู่ครองมีความรักนะเจอคนดีของดีสิ่งดีเข้ามาสู่เจ้าชะตาเลยเพราะดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวเจ้าเรือน ปัตตนิคู่ครองนะคะแล้วก็ได้ตำแหน่งนะคะทั้งพระอาทิตย์และพระพฤหัสบดีนอกจากจะเป็นเพื่อนรักกันแล้วเนี่ยยังได้ตำแหน่งทั้งองค์เกณฑ์แล้วก็อุดมเกณฑ์ด้วยนะคะ นราสุริยะเรืองรังสีโสรชีวมีถูกต้องสามองค์เทพโสภีกุมลักดวงชะตาใดพรั่งพร้อมยศนั้นหนาผ่านดีเลยนะมีนาเป็นพันๆเลยนะคะประสบความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยจะไม่รวยได้ยังไงนะคะในเมื่อดาวกระดุมพระเนี่ยมาเป็นตนุนะการเงินมาหาตัวลาภะมาตนุด้วยอย่างเดียวไม่ต้องดูอย่างอื่นเลยนะคะเพราะดาวพระฤหัสบดีเนี่ยเด่นสุดๆเลยนะก็ดาวพระอาทิตย์ก็อยู่ด้วยนะตั้งแต่วันที่ 13 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 มีนาคมนะคะเพราะฉะนั้นโดดเด่นยิ่งนักนะคะใน 2 เดือนนี้ ใครจะรวยเท่าราศีกุมไม่มีอีกแล้วอย่างนี้เลยนะคะแต่ก็ดาวสถิตอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยตั้ง4องค์แน่แต่ก็ช่างก็เธออะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ได้ดาวพระราหูเนี่ยได้ตำแหน่งดาวพระราหูทรงยศด้วยนะคะก็อาจจะระวังเรื่อง ทางลบเนี่ยก็จะเอ๊ะที่บ้านมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยนะเช่นซ่อมบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ก็พระราหูเนี่ยก็นำพาไปสู่สิ่งดีๆในเรื่องของการเปลี่ยนรถเปลี่ยนบ้านเปลี่ยนที่ทำงานก็ยังได้เลยนะคะ ดาวการงานคือดาวพระอังคารสถิตอยู่ในเรือนวินาศเนี่ยมีการเปลี่ยนงานก็ได้นะคะดาวเนี่ยสถิตอยู่ในเรือนวินาศถึง 4 องค์เนี่ยดาวพระเสาร์ที่เป็นเกษตราธิบดีท่านสถิตอยู่แล้วนะคะก็จะมีการซื้อขายทรัพย์สินได้เรียกว่าเสียทรัพย์หรือมีการ ในเรื่องของคดีความก็อาจจะเป็นไปได้คดีความเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินมรดกหรือทรัพย์สมบัติก็ยังเกิดขึ้นได้นะคะหรือ คดีความที่ไม่น่าเกิดก็เกิดอะไรอย่างเงี้ยนะก็ค่อยๆบริหารจัดการชีวิตของตัวเองเพราะว่าเราสถิตอยู่ในเรือนของพระราหูแต่ว่าในช่วงนี้เป็นช่วงแห่งชัยชนะของเรานะคะเพราะนั้นไม่ต้องกังวลไม่ต้องกลัวอะไรทางนั้นเลยพระอาทิตย์กับพระพฤหัสบดีกุมลัคนาเนี่ยไม่ต้องกลัวอะไรเลยนะคะได้ทั้งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์เลยนะพระพฤหัสบดีมาต้องรักผู้สูงศักดิ์จากบีทาภายหลังจึงราชาให้ลาภาคนยำเกรงนะคะไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยนะใครจะกลั่นจะแกล้งนะเดี๋ยวจะมีคนที่ใหญ่กว่ามาช่วยมาเหลือนะคะเพราะฉะนั้นจะออกจากงานหรือจะเปลี่ยนงานเนี่ยทำไปเลยนะคะเดี๋ยวก็ได้งานใหม่ถ้าใครไล่ออกออกเลยนะคะเดี๋ยวก็ได้งานใหม่อะไรอย่างเงี้ยหรือไม่คิดว่าจะได้เลย ไปสมัครงานเนี่ยบอกให้ทดลองก่อนอ้าวบรรจุเลยถูกอกถูกใจกันขึ้นมาคืออะไรที่ร้ายจะกลายเป็นดีหรือที่ไม่คิดว่าจะดีก็จะดีหรือที่ดีอยู่แล้วก็จะดียิ่งขึ้นนะคะสำหรับชาวราศีกุมลัคนาราศีกุมในเดือนกุมภาพันธ์แล้วก็เดือนมีนาคมนะไม่ว่าจะเป็นการเงินการงานความรักคู่ครองได้เจอคนรักนะที่รักกันอยู่ก็จะได้จัดวันแต่งงานกันแล้วนะคะ และตัวเองก็มีความสุขนะคะเพราะว่าได้พระราหูทรงยศนะที่ป่วยที่ไข้ก็จะมีโอกาสหายได้อย่างปาฏิหาริย์ทีเดียวนะเรียกว่าเป็นชีวิตที่งดงามมากเลยเหมือนกับราศีธนูเลยตอนนี้นะคะเพราะว่าราศีธนูก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่โชคดีที่สุดใน12ราศีนี้นี่ราศีกุมที่ก็โชคดีที่สุดเลยนะคะ2ราศีและที่โชคดีที่สุดเลยนะคะในขบวนการ12ราศีที่ชัดเจนโดยโดดเด่นนะด้วยพลังแห่งดาวพระพฤหัสบดีนี้เองนะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีกุมและทุกๆท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ